เรียนพรญาติโยมทุกท่านนะวันนี้มีเรื่องคุยกันมีญาติโยมส่งคาถามมาถึงพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์การปฏิบัติธรรมนั้นเราต้องศึกษาตามที่พระพุทธเจ้าว่าหรือเปล่าก็คือทําทานรักษาศีลแล้วก็ถึงภาวนาถึงจะได้ปัญญามาเราภาวนาเลยได้ไหมหรือว่าเราสร้างมาเรียนรู้เรื่องปัญญาเลยดีไหมเพราะว่าฟังดูเพลินเนี่ยที่พระพุทธเจ้าท่าน แจ้งไว้นะปัญญาก็คือแค่รู้ว่าทุกอย่างเป็นอนัตตาเราก็เป็นพระอาหารหันต์ได้เลยไหมไม่ต้องเรียนอย่างอื่นเรียนต่ยอดมันเอาต่ยอดมันมาว่ากันเลยเขาเรียกว่าไม่ต้องไปเริ่มตั้งแต่ปลูกนะเอายอดมันมากินเลยได้ไหมเพราะไม่เห็นจะยากนะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าอนัตตาเนี่ยไม่มีตัวตนนะทีนี้ก็เราเรียนแค่ตรงนั้นได้ไหมก็คือเด็ดเอาส่วนปัญญามันมาเลย ขอชี้แจงนะการปฏิบัติธรรมก็คือการอบรมจิตจิตคนเราธรรมดามันหยาบนะมันมีอาการของจิตมันมีโลภโกรธหลงคลุมอยู่ทนะาไมใจไม่ผ่องใสเหมือนญาติโยมที่ด่วนรีบจะเรียนเอาทางปัญญาอย่างเดียวเขาเรียกว่าประกอบด้วยโลภเจตนาจันปัญญาที่จะเอายอดจะไม่ยอมปลูกนะไม่ยอมใส่ดินไม่ยอมพลวนดินไม่ยอมรดน้ําจะเด็ดเอายอดมากินเลยเนะี่ยเขาเรียกว่าทําเป็นมักง่าย การอบรมจิตมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ยากนะปัจจุบันนี้หลายท่านนะหลายสำนักหลายที่เลยจะว่าก็ว่าละจะขอติงก็ขอติงการปฏิบัติธรรมส่วนมากไม่ใช่อบรมจิตแต่เป็นอบรมขันหนะ้าอบรมขันห้าคืออะไรคือทําให้ขันห้ามันฉลาดขันห้าประกอบด้วยรูปร่างกายเราเนะวทนาก็คือความรู้สึกนึกคิดนะเวทนาด้วยความรู้สึกแล้วก็ สัญญาความจําต่างๆสังขารขันการปรุงแต่งการคบคิดต่างๆแล้วก็วิญญาณคือประสาทกาย5้าอย่างนี้คือเรียกว่าขันห้าทีนี้ที่ปฏิบัติกันทุกวันเนี่ยก็เห็นทั่วบ้านทั่วเมืองก็ปฏิบัติเพื่ออบรมขันห้าให้มันฉลาดแต่ขันห้าถึงมันฉลาดเลื่อนล่าแค่ไหนมันก็ตายมันไม่อยู่คำฟ้านะกับนี้ยุคนี้พศนี้มนุษย์เรามีอายุกับอยู่ประมาณหนึ่งรยปีนี่ว่ากันยาวๆหนึ่งร้อยปีนะการอาการตกใจแต่6 0สปีก็แก่แล้ว ร้อยปีนี่ก็ถือว่ากำไรงามแล้วฉะนั้นการอบรมขันห้าก็คืออบรมปัญญาเหมือนที่โยมถามนั่นแหละโยมจะได้ส่วนปัญญาหยับหยาบเขาเรียกว่าจินตยปัญญาปัญญาในการครบคิดตามบางที่นะบางที่ประกาศปรามาตบริษัททั้ง4นะมีภิกษุภิกษุณีคนะารวานะนีาเรียกว่าคารวะญาโยมทั้งชายทั้งหญิงนะสี่ภานดดวยกันว่าไม่จําเป็นต้องบวชนะบวชทาไมนะ สถานปฏิบัติธรรมทาให้ศาสนาเสียหายอันนี้คือเราผูกกินยอดมาพูดนะปฏิบัติธรรมโดยที่เหมือนตาบอดําช้างไม่รู้อันไหนยอดอันไหนโคนมันไม่รู้ไปจับว่าโอ้อันนั้นเป็นอนัตตานะพอมีคนสอบถามเราก็เดือดร้อนใจทันทีเพราะว่าทําไมงูกันจังทั่วแผ่นดินทําไมงูกันจังทําไมไม่เข้าใจว่าอนัตตาปฏิบัติทําไมใครปฏิบัติสติเป็นอนัตตาใช่ไหมถามเหมือนแผ่นเสียงตกร่องการปฏิบัติธรรมนยต้องอบรมจิตไม่ใช่อบรมขันห้า จิตัขันห้าเนี่ยมันต่างกันยังไงจิตเดินแท้น่ะมันไม่มีกิเลสมันมีแต่ความโง่ส่วนขันห้าเอาเป็นว่าคุยถึงขันของคนแล้วกันขันของคนขันของมนุษย์เราเนี่ยนยมันก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันห้าตัวเนี้ยเป็นห้องเป็นครูหาให้จิตได้มาอาศัยอยู่ถ้าเราจะอบรมเพื่อมรรคผลนิพพานวิพ้พพนกิเลสให้อบรมจิตอย่าไปอบรมขันห้านะการอบรมจ,จิตอบรมจิตยังไงเวลาเราเดินจงกรมหรือภาวนาเนี่ย เวลามันมีทุกขเวทนาทางกายขึ้นมาเช่นปวดขึ้นมาแล้วจิตมันจะหนีไปบําบัดให้เราบอกจิตหยุดก่อนจิตดูก่อนลองเชื่อพระเจ้าดูสักก่อนสิสักครั้งหนึ่งทนหน่อยดูอาการปวดเป็นยังไงเมื่อดูสักพักหนึ่งก็จะเห็นโอ้ปวดเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งชื่อให้มันเนี่ยมันไม่ได้ว่าปวดนะมันเป็นอาการงงๆขึ้นมาเฉยๆแล้วมันก็สลายหายไปนี่คือเราเห็นอนัตตาไม่จิตไปท่องไปท่องเอาอภิธรรมมาว่ากันอนัตตาอนัตตาโดยที่เจ้าของไม่เห็นคือว่า อบรมขันห้าขันห้ามันฉลาดแต่จิตมันง่เหมือนเดิมเกิดตายเกิดตายเหมือนเดิมพอสอี้นะ้ตั้งแต่มีเทคโนโลยีไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สื่อสารออนไลน์ไปนะกิเลสมันยึดครองยึดครองหัวใจคนไปหมดเพราะอะไรปฏิบัติแบบไม่ปฏิบัติมันง่ายนะไม่ต้องเหนื่อยเหงื่อไม่ต้องออกกลัวเหงื่อไม่ต้องออกเลยสักนิดปฏิบัติให้ขันห้ามันเด็ดยอดมาเลยนะไตรพิดกมีสามตะกรา้าเอามาตะกร้าเดียวตะกร้านั้นก็คือปิดกประวัติตะกรา้าอย่าเพิ่งงงนะไตรพิดกคือ สามตะก้าความรู้นะในพุทธศาสนาเอาอภิธรรมมาพูดกันอย่างเดียวเอายอดมันนะนี่ขัดกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าแสดงธรรมมันต้องแสดงธรรมไปตามลําดับไม่หยิบเอายอดมากินกันแล้วแบ่งก็ไม่ต้องปลูกหรอกเรายอดมันอร่อยดีนะี่เรียกว่าอบรมขันห้าแต่จิตยังโง่อยูนะ่การอบรมจิตเนี่ยยกตัวอย่างสติปัฏฐานสูตรหรือสติปัฏฐานสี่เนี่ยเดิมก่อนเอาจิตไปไว้ที่กายก่อนนะเอาสติไปไว้ที่กาย เมื่อเอาไว้ที่กายสักพักหนึ่งเวทนาจะเข้ามาเวทนาก็คือปวดแข้งปวดขานั่นแหละแล้วเราอย่าเพิ่งหนีในะเวลาจะหนีปั๊บให้สติไปสัมผัสจิตว่าน้องอ่าเพิ่งหนีน้องดูก่อนนะพระบุทธเจ้าท่านบอกว่าไอ้เวทนาก็ไม่เที่ยงนะนะดูสักพักดูด้วยความตั้งมัน่นปั๊บสักพักออเวทนาเอวมันเป็นอนัตตามันไม่มีตัวตนอยู่จริงๆอันนี้กรกวาเห็นนะอันนี้กรกวาจิตมันเห็นนะจิตมันเห็นว่ามีสติไปสั่งสอนมันทีนะที้พอ ลักษณะมันปวดแข้งปวดขาปั๊บจิตปรุงแต่งฟุ้งซ่านอู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วจะร่างกายนี้ต้องใช้เนื้อเนียบจะกินเดี๋ยวหัวเข่าจะเครียดเราเลิกภาวนาดีกว่าอันนี้เราเห็นปรุงแต่งของจิตพอจะเลิกจะลุกปั๊บสติบอกน้องจะพ่งลุกไอตัวจิตมันปรุงแต่งไงอย่าไปเชื่อมันมันเป็นสะวะที่ไม่เที่ยงหรือเป็นอนัตตาที่สุดแล้วมันจะสลายหายไปพระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้เมื่อเราฟังเสร็จโอ้จิตฟังแล้วโอ้จริงอย่างพุทธเจ้าอย่างนั้นเนี่ยพิจารณาอย่างนี้ตามลําดับไป พอพี่นัต์ทำแบก็จะเห็นว่าอู้ไอ้ขันห้าเนี่ยมันไม่เที่ยงเราดันไปเชื่อไอ้ขันห้ามันมาบอกเป็นนัตตานัตตาก็เลยที่ไหนได้ตัวเองขี้เกียจนั่นคือเรียกว่าบารมีไม่เต็มพระทั้งห้าไม่สามัคคีไม่สมบูรณ์นะศรัทธาพระพร่องไปนะโดยเฉพาะวิริยะนี่ไม่มีเลยทานบารมีไม่มีเลยเพราะทำบุญแลเสียเงินเสียทองไอ้พวกที่ไม่ทําบุญนําทานก็ว่าทำบุญทําไมไม่ใช่ตัวตนต่างๆเนี่ยมันขี้เหนียวจริงๆแล้วคือขี้เหนียวอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น พอสละออกไปมันเจ็บใจอุตส่าห์หาทรัพย์มาได้เราต้องอดนี่ไหมไม่เห็นกิเลสตัวเองอย่างน้อยๆถึงไม่มีศาสนาเราก็เมตตาคําจุนกันคําว่าเมตตานี่ไม่มีอะไรเสียหายเมตตานี่ไม่มีอะไรเสียหายเลยแค่วัดว่าคุณขี้เหนียวแค่ไหนไอขันห้านะมันขี้เหนียวแค่ไหนมันไม่อยากทําบุญทําทานนี่เรียกว่าปฏิบัติไม่เป็นเรียกว่าปฏิบัติไม่เป็นแล้วก็มาโฆษณากันปฏิบัติไม่เป็นกันเห็นไหม ในการปฏิบัติมันก็มีลำดับของมันถ้าญาติโยมปรารถนาจะเด็ดเอายอดมากินเลยเาเรียกว่าอัอภพิธรมมากินเลยไปเรียน,เร,ยนเรียนเสร็จกิเลสไม่รู้เรื่องเราโมหะเอามันมีแต่ตัวแต่ตนขึ้นมานะอันนี้ก็ปฏิบัติแบบใจไม่สะเทือนนะอยู่แต่ในห้อง A อปรับให้ย5ห้าองศาเย็นๆสบายๆนะให้จิตไม่ดิ้นรนบ้างนะพวกนี้ตกนรกทั้งหมดเพราะว่าปฏิบัติด้วยโมหะนะโมหะน,นี่บนว่าเรียกว่าตังต้งตัวเป็นเจ้าสํานักโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว อยู่ใช้ชีวิตไม่ได้ยินเสียงมกเสียงกาได้ rant, ยินแต่เสียงใจตัวเองหรือเต็มที่ได้ยินแต่เสียงสมาธิความนิ่งสงบของใจตัวเองเพราะอะไรเพราะมาตั้งโปรแกรมคิดว่าสิ่งอื่นผิดหมดถูกแต่เราคนเดียวฉะนั้นเมืม่อได้ยินสิ่งอะไรก็เรียกว่าไม่ใช่ไม่ได้ยินแต่ตั้งใจไม่ได้ยินตั้งใจไม่ฟังอย่างนี้ก็เรียววก,วกว่าติดบกพูมเจ้ารกว่าติดบกอาสมิมานะอาสมิมานะนี่นคิดว่าตัวเองเก่งอย่างเดียวนะถ้ามานะอย่างเดียวน ард, ีว่ก็เรียกว่ามีได้กว่าเสมอกันหรือสูงกว่าแต่อาสมิมานะนี่คิดว่าค,คเดีย เมื่อข้านเนี่ยคนเดียวเสร็จแล้วก็เรียบร้อยในก,กระจองไปเหมือนไม้ที่มันติดติดบกมันไหลไม่ถึงแม่น้ําไหลไม่ถึงปากแม่น้ำามันติดบกไปติดตัวเองอันนี้นะเขาเรียกว่าปฏิบัติแบบตามลําดับมันจะทําให้ใจเราค่อยๆชชาระทานเนี่ยชาระจิตชําระความขี้เหนียวศีลเนี่ยชำระความโกรธสมาธิเนี่ยชาระการเนะมันค่อยชําระตามลําดับไปจากของที่หยาบจนถึงของที่ละเอียดไป สรุปแล้วปฏิบัติต้องเป็นขั้นเป็นตอนอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่าโอ้ถ้าขั้นตอนก่อนเราเคยเป็นฤาษีมาหลายชาติเราถึงขั้นสมาธิแล้วชาตินี้มาปฏิบัติต่อได้เลยอันนี้มันก็อีกอย่างหนึ่งอันนั้นสุดรายละเอียดแต่การปฏิบัติต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะถ้าเรามีสมาธิดีแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงนะอย่างตัวพระอาจารย์ในเรื่องสมาธิไม่ต้องห่วงนะพระอาจารย์นั่งสมาธิได้ชันสี่ตั้งแต่ท่องอิติปิโสไม่เป็นอันนี้พูดกันไว้เพื่อจะเป็นปุคลาที่ฐาน ยกตัวอย่างคนอื่นมันมีตัวยกผิดยกตัวเองนี่แหละนะมันถึงจะยกถูกนะฉะนั้นแล้วสรุปญาติโยมจะปฏิบัติต้องชำระจิตค่อยๆไปให้เป็นไปตามปฏิโมกขนะ์ที่พระพุทธเจ้าท่านวางไวนะ้ก็คือละชั่วก่อนก็คือถือศีลน,นั่นเองทํากุศลให้ถึงพร้อมให้จิตใจมันเบามันบางสักหน่อยแล้วก็ชําระจิตตนด้ขาวรอบชําระจิตต้องเห็นจิตไม่เห็นจิตคือเราปฏิบัติแบบตาบอดควาช้างลูกๆคลำเอา ไม่เห็นว่าตัวช้างมันลักษณะยังไงแล้วก็เที่ยวสั่งสอนว่าช้างเหมือนเสาบ้างเพราะไปชําเจอขามันว่าช้างเหมือนไม่กวาดบางเพราะคลำเจอหางมันอันนี้คือว่าไม่รู้จักช้างไม่รู้จักธรรมะแล้วมาโฆษณาเอาละวันนี้ก็แค่นี้ปฏิบัติให้ตามลำดับลำดาไปเา้าวันเจริญพร